สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามา เยี่ยมสมาชิกเพื่อนบ้านเนาะที่เอาเห็ดเรามาทำเป็นอาชีพเสริมนะคะ อ้าวสวัสดีค่ะพี่ตูน
จ้าสวัสดีจ้า
อันนี้ใส่ก้อนได้เท่าไหร่
ประมาณแปดสิบกว่าก้อนเกือบเก้าสิบ เพราะว่าเราใส่ได้ไม่ถึงร้อยยัดไม่ได้
<laughs> ของมาลีทำร้อยร้อยเนาะ
เออ เออ ใช่
ร้อยสองก้อน
ใช่ อันนี้ยัดไม่ได้
นึ่งนานเท่าไหร่แล้วเนี่ยที่เอาออกเนี่ย
สองชั่วโมงกว่า
เป็นอาชีพเสริม
เกือบสองชั่วโมงครึ่ง สำหรับคน งบน้อย ไม่มีทุนมาก
อ๋อใช้ล้อใช้เลื่อนเอาโอ้ดีว่ะดี
เออ
ดีว่ะ
ไม่มี ถึงจะบายหน่อยอะ
เนี่ยเป็นอาชีพเสริมอย่างดีเลยนะลดต้นทุนได้ลดต้นทุนได้เนาะพี่ตุลเนาะ
ใช่ใช่
พอมีรายได้เสริม
เออคนอายุหกสิบที่พอมีกำลังทำไม่มีงานอะไรทำ
อืม อืมทำน้อยๆ
เออ
ทำเยอะก็ไม่ไหวเนาะ
ค่อยๆทำไป ทำทีละสองเตาเอ้ยสองโม่
สองโม่
เอ้ยทีละ
กี่ก้อนนะ
ทีละสี่โม่ เอ๊ะทีละ ยังไงวะ ทีละชุดอะเอาเอาสองตะเอาสอง สองชุด
โม่นึงโม่นึงของของโรงใหญ่อ่ะของโรงเลี้ยงใหญ่อ่ะมันได้สองร้อย
ห้าโม เออก็นี่ก็โมนึงก็ได้สองร้อยเหมือนกัน
อ่าสองร้อย
ทำทำสองโม่สองโม่ได้สี่ร้อย
ก็ สี่ร้อย
เออ
แล้วก็นึ่งนึ่งทีเดียวเลยเลยยังไง
นึ่งวันเดียวนึ่งเป็นวันเลยอะสี่ร้อยนี่เพราะว่าถังมันใส่ได้น้อยไง
อืม อ
มันืใส่ได้
ม
ไม่มาก
อืม
ก็ทำก้อนเจ็ดแล้วค่อยมันนึ่งวันนึง
เอาเราเราเริ่มต้นเราลงทุนไปเท่าไหร่ เริ่มต้น
ลงทุน
ถัง
ก็ประ ถังก็ ซื้อมาเท่าไหร่ที่นี่ถังเก๋าเขาซื้อมาสองร้อย
ใช่ อืมถังสองร้อยก็สอบป่านเท่าไหร่
กระสอบปลาลูกก็ยี่สิบ
ยี่สิบบาทใช้อะไรใช้สองลูก
ได้ลูกครึ่ง
ใช้ลูกครึ่ง
เพราะว่าใจ
<laughs> ก็ซื้อมาสองลูก <laughs> เออ
เออ
เสร็จแล้วไปซื้ออุปกรณ์ที่เอ่อ
มาลี
ที่บ้านเห็ดมาลีเนาะ
บ้านมาลี
ก็ ตกค่าอุปกรณ์ชุดนึงเอามาประมาณเท่าไหร่ชุดนึงอะที่ได้สี่ร้อยน่ะ
ก็ประมาณ สี่ร้อยก็ประมาณ พันแปด
พันแปดก็ได้สี่ร้อยก้อน
อ่า
อ่า ก็ ตกก้อนละเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปคำนวณกันเนาะ
อ่า
ว่าตกก้อนละเท่าไหร่ต้นทุน ก็ ก็เฉลี่ยเฉลี่ยไป
แต่มันก็ไม่ได้สี่ร้อยเป๊ะๆมันก็ได้กว่าก็แล้วแต่มันกว่าบางทีก็สิบก้อนยี่สิบก้อนอะไรประมาณนี้
อืม อ่าก็ได้เศษไป
เศษมัน
อืม
แต่ก็ ลองไปดูโรงเรียนไงสำหรับคนต้นทุนน้อยที่จะคิดทำ
เออ อืม
คนต้นทุนน้อยๆเนาะไม่มีอะไรเลย
อืมทำเออ
มาดู โรงเรียนก็ แบบเอาง่ายๆอ่ะใช่ไม่ไข
อืม เนี่ยเป็นแนวคิดให้เพื่อนๆเนาะใครจะทำเป็นอาชีพเสริม
เออ เอามาแค่ ทำเป็นอาชีพเสริมคนไม่มีรายได้อะไร
โอ้โห
นี่
เล่นเป็นขี้เลนงี้แหละ
มันเป็นอยู่ชายคาไงมันอยู่ชายคาเวลาฝนตกเรารดน้ำมันก็แฉะอยู่แล้วเราเราไม่ได้เทปูนมันก็ไม่เป็นไรมั้ง
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวมีทุนสักหน่อยเทปูนหน่อยเนาะ
เออ
มีทุนสักหน่อย
นี่
อันนี้เขาเริ่มเริ่มจากต้นทุนศูนย์บาทเนาะมารีเอาเอาสนับสนุนต้นทุนเริ่มแรก
เออ เอามาจากมารีนี่
ก่อน แต่แต่งบน้อยจริงๆนะต้นทุนคือศูนย์บาทแล้วก็คือเอาเอามาจากเอาของอุปกรณ์มาก่อนแล้วมาไล่ทำอืม
เออ หนึ่งที่นึ่งอยู่นู่นที่กำลังเริ่มนึ่งอยู่
แล้วเอาไปบ่มตรงไหนเนี่ย
ก็เนี่ยเอาไว้อย่างเงี้ย
อืมอืมฮึ
ง่ายๆ แบบมีร่มเงี้ยทำง่ายๆ
อืมอืมอืม
สำหรับคนไม่มีต้นทุน
<laughs>
<laughs> สำหรับคนแบบต้นทุนน้อยๆไง
อืม บ้านก็อยู่คนเดียว
อยากทำอยากเรียนเอออยู่คนเดียวฝันเข้าตามตาย
<laughs> หน้าบ้านนี่ถ้าแดดไม่ส่องก็
ก็ใจได้หมดอะเพิง
อืม
แล้วเราก็ไม่มีต้นทุนอะไรขายแสลมเขาก็ให้มาคนไม่มีต้นทุนก็จนได้ก่อได้ขนาดเนี้ย
อืม เนี่ยถ้า
เออ
ถ้าเราลดต้นทุนสักหน่อยนะไม่น่าจะเกินห้าพันบาทเนาะ
อ่า
จริงๆสามารถทำได้แต่ไปหาจับ
ถ้าเรา
อุปกรณ์ทำร้านใหญ่ๆอ่ะ เออจับเพราะว่าถ้าไปลงทุนขี้เลื่อยอะไรเงี้ยลงทีมันเยอะมันหลายหมื่นทีนี้เราไป
อ่า
เออซื้อของเขาตามที่เขามีฟาร์ม
สำหรับคนอายุหกสิบยังมีกำลังทำแล้วก็ได้อยู่กับบ้านทำงานแบบ เบา
อันนี้เก็บได้กี่รุ่นละ
ๆสีรุ่นเลยเนี่ย
กี่รุ่นละ
กำลังมันกำลังสีรุ่นเลยหึ หืม สีรุ่นนี้รุ่นนี้เนี่ยกำลังจะ
นอกนอกจากจะได้ดอกขายนะก็ยังสามารถ ขายก้อนได้เนาะ
อ่า
ก้อนก็ยังขายได้
ก้อนก็ขายได้ ถ้ามีคนมาซื้อ
ก็เสริมไป โอเคเลยโอเคเลย ก็อย่างเงี้ยบางคนหลายๆท่านเนาะก็บอกว่า เสี่ยง ลงทุนเยอะแต่แต่มารีขอค้านเนาะว่าสามารถลงทุนน้อยได้แล้วค่อย
ก็เรียกว่าคนไม่มีรายได้อะไรก็
ๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้นะแต่เราต้องรู้จักว่าเออมีฟาร์มใหญ่ตรงไหนใกล้ๆแล้วขอแบ่งซื้อพวกอุปกรณ์ได้ไหมอะไรเงี้ย
เราค่อย
ถ้าอยู่ใกล้บ้านมารีก็มาซื้อกับมารีได้นะก็
ๆอ่าได้
ช่วยๆกัน
มาเรียนรู้กับอาจารย์ได้อาจารย์สอนหมดเปลือก
<laughs> เนี่ย ลงทุนพื้นฐานนะ มารีว่า ปิดประตูขาดทุนนะ แล้วควรจะลงมาทำก้อนนะสำคัญที่สุดนะ ถ้าจะไม่ให้เราขาดทุนนะหรือไม่ให้เราเจ๊งนะ ก็ลงทุนมาทำก้อนไม่ได้ลงเยอะ ลงน้อยๆต้นทุนน้อยๆได้ อืมรถก็มีล้อเข็นสบายสบายเลย
นี่แหละมันแย่ชั้นล่างนี่แหละ
<laughs> ร้อน
ไม่รู้ เออไม่รู้ก็โอ๊บกาวหน้าเลย
อบ
เออ อีกชั้นบนบนก็ไอ้นี่
นี่มีฟาร์มใหญ่นะ ฟาร์มใหญ่บางฟาร์มนะ เขาต่อไปเป็นสามถังนะ เตาปั้น นึ่งได้ทีละสามร้อย ใช้แบบเนี้ย ซุกฟืนนี่แหละ แล้วก็ได้มากกว่ามารีทำอีกนะ ที่มารีลงเตาสตินน่ะ แล้วนึ่งนึ่งแบบนี้สุกดีด้วย
ควันด้วยไอเนื้อไอ้นี่ด้วย เอ้ย
มองไม่เห็นมีแต่ไอ
เดี๋ยวมันที่ก้อนแล้ว
เออ
โอ้ยระวังจะเหยียบตะปูนะตะปูง่ายอยู่นั่น
อืมเห็นอยู่ เห็นอยู่
เพราะว่าฟืนมันมีแต่ตะปู เดี๋ยวเอาไป ไว้แต่จะก่อนก่อน เราก็หาอุปกรณ์ที่แรงนะเอง
เออ เห็นไหม อะแดปได้ดีมากอ่ะ เอาไปเป็นตัวอย่างได้นะ ถัง จริงๆชั้นอิฐบล็อกอ่ะ ก็จะดีนะ ไม่ไม่ควรจะวางก้อน ตั้งกับพื้นนาน มันจะทำให้เชื้อราลงมาข้างหน้าง่าย
ใช่
ทีเนี้ยถ้าเราตั้งแบบเนี้ย เนี่ย ตั้งแบบเนี้ย ดีแต่ว่า แก้ปัญหาหน่อยเนาะมันอยู่ใกล้
มันจะเปิดมันจะเปิดหน้าแล้วมันจะเปิดได้ยังน่ะ
อ๋อ อันนี้จะเปิดใช่ไหม
เพราะตูดมันยังไม่เต็มเท่าไหร่
จริงมันใกล้กันเกินไปนิดนึง โอกาสเชื้อราเข้ามันได้ง่าย แต่บังเอิญเป็น เอ่อโรงเปิดดอกใหม่ เชื้อรามันก็น้อย
อ่า
แต่ถ้านานไปเราจะมาบ่มอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะ บ่มอย่างนี้โอกาสเชื้อราเข้า ง่ายมาก ดังนั้น ในรุ่นสองรุ่นสามก็ควรจะแยกให้ห่างกันหน่อย
เพราะที่มันแคบนะคน
อืม
แต่ก็จะแนะนำแบบคนไม่มีต้นทุน น้อยๆไม่ต้องไปทำอะไรมากมาย
อืม อืม
มีร่มๆตรงไหนก็ ถ้ามีใต้ทุนนะดีเลยมั้ง
อืมนี่ใช่
คน มีใต้ถุนบ้านสูง
ตรงนั้นก็เหมาะนะแต่ว่าต้องทำร่ม
ๆทำร่มนะ
บังแดดเออวางได้เลยบนโต๊ะน่ะ
เราจะออกที่ไหนได้
วางบนโต๊ะได้เลยไง
อืมได้
เออ แต่ว่าร่มแดดมันสองเย็นใช่ไหมแดดมันสองเย็นมันก็จะ
เลย ปะ อืมแดดมาส่องเต็มๆปะอ๋อเขาก็บอกงั้นนะมึงวางหน้าบ้านนะบอกนะ
เออวางเขามีชั้นพอดีอ่ะชั้นเอ็นพอดีอ่ะ
อ๋อ เออ
แล้วก็ตีแถบข้างๆแปะกันก้อนกิ้ง
เออ
วางได้แล้วแดดมันสอง คือเราก็ก็ค่อยๆทำไปค่อยๆแก้ปัญหาไป
เออ
มันถ้าเราแก้ปัญหาไปเรื่อยๆเราก็จะรู้ปัญหา
อืม เผื่อเผื่อใครจะเอาอย่าง
<laughs>
ถ้าคน
อ่าก็ ก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนะกับกับคนที่คิดจะหาอาชีพเสริมเนาะ ช่วงนี้เป็นอะไรที่หาเงินยาก และอย่างการลงทุนก็เป็นสิ่งที่ยากมากๆสิ่งที่แนะนำได้ก็คือส่วนนี้แหละ
ขายที่เป็นสอง นั่นเนี่ย มันไม่ค่อยกิน
ก็ล้อมันเล็ก โอ้เก่งจังอะแดปได้
ได้นี่นี่ถึงไม่เอาต้นทุนเข้ามา
อืม อ๋อ ล้อมันหายไปล้อสองล้อ
อืมต้องรอเลยไงก็มันก็ไม่ค่อยกิน
<laughs> นี่แหละ ลงลงมาทำก้อนไม่ใช่เรื่องยากนะคะเพื่อนๆ จากคลิปที่มารีได้ ให้เพื่อนๆได้ดูนี้ เขาก็ไม่ได้มีต้นทุนมากอะไรแต่ ก็สามารถทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ แล้วก็สร้างทั้งรายได้และความสุข ซึ่งอาจจะเป็น ส่วนหนึ่งแล้วก็จุดประกายให้หลายๆท่านนะ ได้ เห็นว่าการทำเห็ดหรือการลงมาทำก้อนเห็ดไม่ได้ใช้ต้นทุนที่สูง มากอย่างที่คิด และเมื่อทำแล้ว ก็จะไม่มีการขาดทุน เพราะสิ่งที่เราทำมันจะเสริมสร้างความรู้เราเพิ่มขึ้นไปมากๆและช่วยเราลดต้นทุนได้ เยอะมากๆสำหรับคนที่ ทำดอกขายนะคะโดยที่ ไปซื้อก้อนเขามาเพราะนี่จะเป็น อีกสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ทุกท่านไปลดต้นทุนนะคะ ไม่ได้ทำยากเลยค่ะจากที่ เห็นเห็นนะแล้วก็จากการลงทุนนะใช้ทุนไม่น่าจะเกิน ห้าพัน บาทนะ ในในส่วนที่จะทำเนี่ย ใส่น้ำแค่ไหนอ่ะ
ใส่น้ำแค่ข้อนึงอะ
น้ำมือชี้ชี้ชี้ ชี้ข้าง
ข้อของทาง ไอ้นี่กับครึ่งเนี่ยแค่นี้นะประมาณเนี้ย เพราะว่าไอ้นั่นมันสูง
อืม
อยู่ประมาณนี้มั้งเออเนี่ยแหละ
อ๋อชั้นข้างในมันสูง
ครึ่ง ครึ่งครึ่งข้อ
โอ้ชั้นมันสูงเหรอ
มันก็ไม่สูงมากเท่าไหร่
ก็เลยใส่ก้อนได้น้อยด้วย เหมือนเหมือนที่บ้านชั้นต่ำกว่านี้เนาะ
เออ แล้วมันก็พอๆกันละมั้ง
เหรอ
ก็มันก็ครึ่งครึ่งข้อแล้วนะ
เออต่ำกว่านะ
ลองลองดูแจ๊
อือฮึ ถังนะวิธีการทำถังแบบนี้ที่จะนึ่งนะ เออเดี๋ยวมารีไปทำคลิปให้อีกแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะ ว่าทำแบบไหนไม่ยากนะเพื่อนๆนะ
ลอง ลองลองไปขาย
ก็เดี๋ยว
ดอกยังไม่ได้เก็บ
วิธีการทำถังเล็กแบบเนี้ย ซึ่งต้องมีวงแบบนี้ใส่ ปิด เขาจะเจาะรูสองรูนะเจาะรูเป็นรูตะปู
มัน มันจะร่อนหน่อยนึง เพราะว่า เราทำต่อเนื่องไงแล้วถ้านึ่งทีเดียวหลายๆถังมันก็จะไม่
อืมฮึ
นี่
อืม
มันก็จะไม่ร้อน
เดี๋ยวหามุมก่อน
ตอนเอาเข้าก็จะยักไอ้ตอนเอาเข้า
ตอนนี้ยังไม่มีเชื้อนะ นึ่งเพื่อฆ่าเชื้อโรคในนี้แล้วแล้วเราถึงจะใส่เชื้อเห็ด ปกติก้อนได้สวยนะนี่
อืม
ท้ายแน่น
ที่ออกจ่องก็จะง่ายหน่อย
ลมควันไปในตัว
อืม
ฆ่าเชื้อโรคในร่างกาย
อืม
ใครเป็นหวัดหายแน่
อืม ไม่แล้วได้กินควันด้วย <laughs> พืดพืดเลย
แล้วตอนเราเรียงเราเรียงคว่ำหงายใส่กัน
ไม่ได้เลี้ยงความหรอกเลี้ยงตั้ง
ตั้งอย่างเดียว
อืม
คว่ำได้นะคว่ำหงายใส่กันจะได้เยอะขึ้น
ไม่ได้เลี้ยงนั่นน่ะ ว่ามันไอมันขึ้นได้ดีกว่ามั้ง คิดว่าแบบไม่ต้องยัดมันมา มันก็จะได้แบบ ไอ้เนี่ย คิดว่านะความคิด อืม คิดว่า ไอแบบมันขึ้นได้ทุก
ถ้ามีทุนนิดนึงอ่ะเอาเครื่องจับอุณหภูมิมาวัด เช็ค
อืม
เช็ค แต่แต่เราก็กะเอาได้ถ้าเราเชี่ยวชาญแล้วก็ไม่ต้องใช้ แล้วนี่รวมหน่อย
อืม มีทั้งหลวมทั้งแน่น <laughs> เสีย
ของตัวเองก็ได้
อืมก็คิดว่า ไอ้นี่จะคิดว่า ไม่ขาย เออดอก ไม่ขายก้อนได้ก็ขายดอก บางก้อนก็รวมกันเลย ของ มันไม่เสมอกันนะหอยหมอนก็มันปักเลยอะ
คือ
อืม
คือตอนแรกว่า
เป็นนั่นเป็นไรนะมันรุด
ตอนแรกว่าเพลินคุยก้อนนึกอ่อน ที่ไหนได้อยู่ทำเองก็มีอ่อนมีแน่นไม่เท่ากัน
มีมีทั้งอ่อนทั้งแข็งไม่เท่ากันเนาะ พี่กูว่าหนึ่งอย่างเงี้ยมัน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 จะขึ้นแบบไอมันจะขึ้นโดนหมดเลยถ้ายัดเอาเกินมันจะไอ้นี่มั้ง คิดว่า ในความคิด
อยู่ที่ใจเรา
เออ ในความรู้สึก
แต่เราเลย
เออ
อันนี้ประสบการณ์ใครประสบการณ์มันนะ
เออก็นั่นเอง
เอออันนี้คือคนทำเห็ดก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
อืม
อินดี้หน่อย สิ่งที่เราทำอันไหนเรารู้สึกว่าเราดีสำหรับเราเราก็เลือกแนวของเราเอง
อืม
ไม่ใช่ไปเรียนรู้มาแล้วก็จะต้องทำแบบแผนอาจารย์เป๊ะๆเป็นไปไม่ได้ ของมารีเองก็ไม่ได้ทำ เหมือนต้นแบบ ถ้าเราไม่เรียนรู้เพิ่มเติมเราไม่ คิดปฏิวัติในในความเป็นตัวตนของเรา เราก็จะได้ไม่ได้ความรู้อะไรเพิ่มใหม่ๆแต่ทำเห็ดมันต้องเป็นแบบนั้นมัน control เรา ให้เราปรับแต่งตัวเราเองเสมอเนาะ ก็ถึงอ่อน
อ๋ออ๋อ
อย่างเงี้ยไม่ได้
เออ บางทีเผลอไปเงี้ยเอาถอนไปสิแก้ว อืม เดี๋ยวค่อยเอา เดี๋ยวจะกราบสิก่อนนะก่อน เอ๊ะเดี๋ยวลวก นี่แหละมันดังกันลวก เดี๋ยวมาจับไว้ให้ก่อน
ยางก็ไม่ได้ผืนเดียวกันท่อนเดียวกันเนาะ
เอาถุงนะ <laughs> เอาที่ง่ายๆ
ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกเนาะ
เรื่องผ่าน ก็ต้องใช้ตอนพึ่ง
ผ้าคือผ้าอะไรผ้าม่าน
ผ้าอะไรก็ไม่รู้ของนั่นมา ผ้าอะไรที่เรามี สำหรับคนไม่มีทุน อะไรก็ได้ถุงพลาสติกนั่นแหละ ช่วยเราได้
หาขอบก่อนนะ
อืม
ง่ายว่าขันเยอะเลย
อืม
ถึงได้บอกแนะนำมันไหนดีแนะนำ
อืมใช้นี่แหละดี แล้วก็มัดเอาไว้กัน ไว้
โอ้
สิบวิธี
เสร็จพิธีเตรียม
ใช้ไฟเลย ก็เนี่ย
ง่ายไหม
อืม มันก็จะเหนื่อยให้เราทำไหวไงกำลังเราได้ แนะนำเลยนะคนที่ต้นทุนน้อยๆอะ ไม่ต้องไปปลูกผักหรอก
<laughs> ไม่มัน
อายุมาก หรือจะปลูกคู่กันไปก็ได้
มัน มันเป็นอะไรที่อยากทำด้วยถ้าเราไม่อยากทำอะพลังมันไม่มี
เออ ใช่
อันนี้เราจะเดี้ยงอยู่แล้วอะมันมีพลังเพราะความอยาก
อืม พยายามทำ
<laughs> อยากทำ พออยากทำมันลืมไงลืมร่างกาย
เออ
เราก็จะไม่เจ็บไม่ปวดตอนเราทำอ่ะเรามี เราเพลินอ่ะ มีความสุขกับมัน
ลุกแล้วเดี๋ยวมันใกล้นี่
ไปก็ขอฝากคลิป ไว้เท่านี้เนาะเผื่อเป็นไอเดียของคนอีกหลายๆคนเนาะพี่ตุลป้ายลากันก่อน
เออคนที่แบบต้นทุนน้อยๆ จ้าสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย